แม่ Forsaken นี่ดังจริงเลยนะเว้ย ตอนนี้บ่ายโมง 50เนี่ย โอ้โห ผู้เล่น 60,000 แล้วทำไม Pillar Chase กูเหลือ1,000วะไอ้เหี้ยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ คือผมลองกลับไปเล่น Pillar Chase ดูแล้วเนี่ย คือตอนเนี้ย Pillar Chase แม่งเน่ามากเลยนะฮะ แบบเน่าจริงๆอะเน่าเหี่ยวไปหมดแล้วแบบแทบไม่มีคนเล่นเลยอะ ซึ่งตอนที่ผมเข้าไปในเซิร์ฟนะฮะผมก็ต้องงงนะฮะว่าตัวละครที่กูเล่นประจำอย่าง PCX แม่งหายไปไหน คือตอนนี้นะทาง Pillar Chase เนี่ยมันเปลี่ยน UI ใหม่หมดเลยนะฮะ คือทำให้ตรงนี้มันไม่รกรุงรังแล้วนะแล้วก็เปลี่ยนไปอยู่รวมในเมนูแทน ซึ่งพอผมไปดู Player Profile ของผมแล้วเนี่ย มันมีค่าการเล่น PCX นะ แต่มันเขียนว่า0ซึ่งผมตอนที่ผมเข้ามาครั้งแรกแล้วผมมาดูเนี่ยผมก็งงอ้าวอะไรวะ เกิดอะไรขึ้น พอผมกดเข้าไปดู Monster Inventory เนี่ย ผมก็ได้รู้ว่าแม่งไม่มี PCX มีแต่ EXE ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนกันนะฮะ เหลือแต่บักหำตัวสูงคนนี้นะฮะ ซึ่งไอตัวนี้แม่งวิ่งอืดมากตอนไปเล่น โอ้โห กูชิบหายเลย คือน่าจะเป็นเพราะว่ามัน nerf ละมั้ง nerf EXE ละมั้ง แล้วก็ทางผู้เล่นเนี่ยมันก็อัพ skill เข้ามาด้วยนะฮะ ซึ่งทำให้กูเนี่ยแบบ โหเล่นเป็น Survival นี่น่าจะง่ายน่าดูเลยนะ เนี่ยนะมันจะมีระบบอัปเกรดนะฮะ สามารถใส่ เวลใส่ skill ได้นะ ผมเลือกเป็น Energy Burst นะฮะ Energy Burst Skill Z อะไรเงี้ย ผมเลือกเป็น Energy Burst แล้วมันใส่ได้2 skill อ่ะ นี่ไง Super Slider เนี่ยผมเอามา2อันนะฮะ ที่แบบหลังจากที่ PCX หายไปนี่ผมก็ยังไม่ได้เล่น 2011X เวอร์ชันใหม่เลยนะฮะ แบบที่มันดูยังไงเดีย ดูเหมือน Sonic.exe มากขึ้นอ่ะ ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะฮะ ผมก็เกมก็แบบไปซะแล้วอ่ะ ก็อดเลยอ่ะ เรียบร้อยอ่ะ อย่างผมไปดูคลิปต่างชาติมานะฮะ เห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวมันก็อาจจะกลับมานะฮะ ซึ่งไม่แน่ว่าจะกลับมาจริงๆหรือไม่อย่างไร เพราะฉะนั้นเอาว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สั้นแบบสั้นจริงๆนะ มันไม่มีอะไรหรอกคลิปนี้ ใครที่เข้ามาดูก็เหมือนเป็น clickbait อ่ะ เออ นั่นแหละ ไม่มีแล้วก็แค่มาบอกว่า Pillar Chase มันเปลี่ยนใหม่นะฮะ เราก็มารอดูนะว่า PCX มันจะกลับมาหรือเปล่า งั้นก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย see you again tomorrow จิ๊บจิ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บมั่ว